Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Roung264 Channel จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงกระซิบจากศพนะคะ เป็นเหตุการณ์ของเพื่อนที่เป็นหมอ ได้นำมาเล่าให้คุณบอยฟังเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อน เพื่อนได้ไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และวันนั้นได้อยู่เวรดึก แต่เพราะเวลานั้นไม่ได้มีงานอะไรมากนัก เพื่อนจึงออกไปเดินเล่นด้านนอกดึก ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆบรรยากาศในเวลานั้นก็เงียบสงัดและมืดมาก มีไฟดวงเล็กๆตั้งอยู่ข้างทางเดินเป็นระยะระยะ มีลมเย็นพัดอ่อยๆ คล้าวกับเสียงของแมลงที่กำลังร้องประสานเสียงกันอย่างเมามัน แต่ชั่วขณะนั้นเหมือนมีลมเย็นๆเบาๆพัดเข้ามาตรงแถวๆกกหูข้างซ้าย จนทำให้ขนลุกซู่ เหมือนกับว่ามีใครสักคนเป่าลม มากกว่าเป็นลมที่เกิดจากธรรมชาติ เพื่อนรีบหันกลับไปมองด้านหลังทันที แต่ก็พบเพียงแค่ทางเดินที่ว่างเปล่าทอดยาวไปจนถึงมุมตึกของอีกด้าน แม้จะมีโคมไฟตั้งอยู่ข้างทางเดิน แต่มันก็ไม่ได้ตั้งติดกันมามากนัก จึงทำให้เกิดช่วงที่มืดทึบ สลับกับช่วงที่สว่างไสวไปจนสุดทางเดิน เป็นภาพที่ทำให้หัวใจรู้สึกโหวงเหวงแปลกๆ แต่เพื่อนพยายามไม่ใส่ใจคิดเสียว่ามันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ จึงหันตัวกลับแล้วเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่เมื่อก้าวออกไปยังไม่ถึง3ก้าวได้ ลมแปลกๆมันก็พัดเข้ามาที่กกหูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นด้านขวา เพื่อนตกใจรีบหันกลับไปมองด้านหลังทันที แต่ก็พบกับความว่างเปล่าเช่นเดิม คิดในใจว่ามันต้องเป็นลมเป่าจากปากคนแน่ๆ มีใครมาเล่นตลกอะไรหรือเปล่า แต่พอลองมองดูจนทั่วบริเวณ ก็ไม่พบใครเลยสักคน มีแต่ความมืดกับเสียงแมลงกลางคืนที่เปล่งเสียงร้องกันระงม เพื่อนพยายามข่มความกลัวเอาไว้แล้วรีบเดินจ้ำต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองกลัวอะไร และเหตุการณ์นี้มันคืออะไร เมื่อเดินมาถึงมุมตึกแล้วก็เลี้ยวตรงหัวมุม แต่ก็ต้องชะงักเท้าทันที พร้อมๆกับหัวใจที่มันหล่นลงไปจนถึงตาตุ่ม รู้สึกได้เลยว่าเส้นผมบนหัวมันเริ่มตั้งขึ้นเรื่อยๆ ภาพที่เห็นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ชิดกับผนังตึก แต่ที่มันน่ากลัวก็คือ หัวของผู้ชายคนนั้นมันจมหายเข้าไปในผนังของตึกทั้งหัว ไม่สวมเสื้อ สวมแต่กางเกงยีน ตัวซีดเซียว แขนทั้งสองข้างลู่ลงข้างลำตัว ถ้ามองไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นศพหัวขาดที่ยืนหันหน้าเข้าผนังตึก แต่เพื่อนที่ยืนห่างจากสิ่งนั้นแค่ 2-3 ก้าวยืนยันได้ว่าส่วนหัวของผู้ชายคนนั้นมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันแค่จมเข้าไปในกำแพง เพื่อนยืนอึ้งขาตายจนทำอะไรไม่ถูก แต่ในช่วงอึดใจนั้นเหมือนได้ยินเสียงคนกระแอมาจากด้านหลัง ทำให้เพื่อนสะดุ้งจนตัวโก่ง รีบหันกลับไปดูทันที แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่าที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด เพื่อนจึงรีบหันกลับมาดูสิ่งที่น่าหวาดกลัว ที่มันยืนอยู่ข้างผนังตึก แต่สิ่งนั้นมันกลับหายไปทำให้เพื่อนรู้สึกโล่งใจเหมือนยกอะไรหนักๆออกจากอกได้ แต่ความหวาดวิตกยังคงไม่จางหายไปไหน เพราะความสงสัยใคร่รู้ เพื่อนจึงลองจ้องดูที่ผนังกำแพง ตรงจุดที่หัวของผู้ชายคนนั้นมุดหายเข้าไป แต่กลับมีเสียงเย็นยะเยือกของผู้ชายคนหนึ่ง ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ช่วยหาผมให้เจอหน่อย ลักษณะของเสียงจะทุ้มๆเย็นๆทำให้เพื่อนต้องเผลอร้องเอื้อกออกมาดังๆ เพราะความตกใจปนความหวาดผวา เนื้อโตเย็นเฉียบจนขยับตัวไม่ได้ ในใจเขาพยายามแย้งตัวเองว่าเราเป็นหมอเราควรเชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ได้มากกว่าสิ่งที่มันน่ากังขาเช่นนี้ สิ่งเหล่านี้มันไม่ควรจะมีตัวตนอยู่จริง แต่ทั้งๆที่พยายามเชื่อความคิดแบบนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ความหวาดกลัวหวาดระแวงลดลง เลยแม้แต่นิดเดียว เอาเถอะทั้งนั้นก็คิดซะว่าง่วงนอนจนตาลาย หรือเพลียจากการทำงานมาทั้งวัน จนทำให้เห็นมโนภาพก็แล้วกัน มันจะได้ดูมีเหตุมีผลขึ้นมาหน่อย เมื่อคิดได้เช่นนั้นเพื่อนก็หันหลัง แล้วเดินกลับไปทางเดิม ไม่มีอารมณ์ที่จะเดินกินลมเล่นอีกต่อไป แต่ไม่ทันที่จะเดินพ้นโค้งที เพื่อนก็ต้องสะดุ้งโหยงเพราะได้ยินเสียงตุ๊บมาจากผนังจุดที่เกิดเหตุ มันเหมือนเสียงคนเอากำปั้นทุบกับผนัง เพื่อนรีบหันกลับไปดูเพราะความตกใจ ภาพที่เห็นมันชัดเจนจนทำให้เพื่อนขาสั่น ในหัวไม่สามารถคิดหาเอาทฤษฎีอะไรมาหักล้างได้อีกต่อไป เนื่องจากผู้ชายคนนั้นกลับมายืนเอาหัวมุดผนังอยู่ตรงจุดเดิม แต่ครั้งนี้ยืนเอาเท้าเตะผนังไปด้วย จนเกิดเสียงดังตุ๊บตุ๊บ เพื่อนหมุนตัวกลับแล้วเดินออกมาทันที รู้สึกจิตตกเหมือนร่างกายมันควบคุมตัวของมันเอง อาจเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ปกติทั่วไป ที่มักจะหลีกหนีจากสิ่งที่น่าหวาดกลัวหวาดผวา แต่ตลอดระยะทางที่เดินกลับ เพื่อนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเป่าลมที่กกหูทั้งสองข้างมาตลอดทาง และเสียงกระซิบว่า หาผมทีน้ำเสียงเบาๆเย็นๆแต่แฝงไปด้วยความร้อนรนทุรนทุรายและทุกข์ทรมาน เพื่อนยืนยันได้ว่านี่ไม่ใช่อาการของคนหวาดกลัวจนจิตปรุงแต่งไปเอง มารู้สึกตัวจริงๆก็ตอนที่ยืนอยู่ในตัวอาคาร แต่ด้านในตึกเวลานั้นมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ส่งเสียงเอะอะเล็กน้อย จับใจความได้ว่ามาขอรับศพ ซึ่งมันนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ศพ ญาติเจ้าของศพได้จ้างรถมูลนิธิให้เคลื่อนย้ายศพ แต่ศพยังไม่ไปถึงจุดที่ต้องการให้ไปส่ง เพื่อนจึงเดินเข้าไปร่วมวงด้วยเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้ เมื่อลองมองดูภาพของผู้เสียชีวิต เพื่อนก็ร้องห้าวออกมาทันที เพราะจำได้ว่าตนเองเป็นคนผ่าตัดเคสนี้เองกับมือ และตนเองก็เป็นคนเซ็นอนุมัติให้เคลื่อนย้ายศพได้ จึงเกิดความมึนงงว่าทำไมศพยังไม่ถึง เพื่อนจึงให้ทุกคนตามหาคนที่รับศพไป สุดท้ายก็ยังหาทางออกไม่เจอ จนต้องไปแจ้งความไว้ก่อน ทางตำรวจจึงไปตามบุคคลที่เคลื่อนย้ายศพ และพบว่ากลุ่มคนดังกล่าวเป็นกลุ่มที่ทำการขโมยศพ เพื่อเอาชิ้นส่วนว่าภายในไปแยกส่วนขาย และทางตำรวจก็พบเข้ากับศพที่ทางโรงพยาบาลกำลังตามหาอยู่ กลุ่มคนร้ายกำลังจะแยกอวัยวะอยู่พอดี นับว่าโชคยังดีที่ศพยังไม่ถูกแยกส่วนเสียก่อน ทางตำรวจจึงได้นำศพคืนสู่ญาติ เหตุการณ์ผ่านไปประมาณเกือบ1 เดือน เพื่อนก็ได้ไปเดินเล่นที่จุดเดิมและเวลาเดิม ทั้งๆที่อยู่ในที่คนเดียว แต่หูกลับได้ยินเสียงเย็นๆลอยมาตามลมว่า ขอบคุณครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดจากเรื่องเสียงกระซิบจากศพนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ